สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภคลิปนี้เป็นคลิปความรักล้วนๆนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากช anel ดูดวงกับเก๋ยิปซีพยากรณ์ค่ะ ราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สำหรับท่านที่มีลัคนาและก็ดาวจันทร์อยู่ในราศีพฤษภก็ดูควบคู่กันไปได้ค่ะ ก็ขอออกตัวตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ ซึ่งบางทีอาจจะพูดบ่อยๆจนเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเบื่อ แต่ต้องบอกเลยนะว่าการทำนายพยากรณ์แบบนี้เป็นแบบวงกว้างนะคะ แล้วก็สาธารณะ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เจาะลึกของใครเป็นพิเศษนะ เป็น เป็นภาพรวมที่เห็นจากการเปิดไพ่นะคะในเดือนนี้ ดังนั้นถ้าเกิดคุณฟังแล้วคุณไม่สบายใจนะคะ หรือฟังแล้วคุณเครียด เกินไปก็ขอให้คุณปล่อยผ่านไปนะคะ ทำใจให้สบายๆนะ แล้วก็เสพสื่อด้วยสติและวิจารณญาณ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ไม่มีใครนะคะ รู้ดีเท่ากับตัวของเราเองหรอกค่ะ มันละเอียดอ่อนซับซ้อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ความรักไม่ใช่สูตรเคมีที่จะต้องหนึ่งบวกหนึ่งได้เป็นสอง แต่ว่าความรัก มักจะออกแบบไม่ได้ด้วย ดังนั้นก็ขอให้ทำใจให้สบายๆนะคะ ถ้าอะไรไม่รู้สึกฟังแล้วเครียดเกินไปก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ เพราะในเรื่องราวของความรักในเดือนนี้ของชาวพฤษภนะคะจากการเปิดไพ่อธิษฐานจิตตั้งไพ่แล้วก็เลือกไพ่มาเนี่ย ต้องบอกว่าในเดือนนี้อาจจะมีความอึดอัดแล้วก็อึมครึมขึ้นมากับชาวพฤษภนะ จริงๆถ้าเกิดใครไปดูในคลิปย้อนหลังเนี่ยตอนเดือนที่แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือจะมีความเหมือนกับอึมๆครึมๆยังไม่แน่นอนหาความชัดเจนอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ หรือในบางคู่ก็จะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่เนี่ยมันมีความอึดอัดนะ แต่ไม่รู้จะไปทางไหน หาทางออกไม่เจอ ก็ต้องอยู่แบบอึดๆอัดๆนะคะ อยู่แบบ ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะ มีความกดดันในเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคุณนะคะ กับคู่ของคุณกับตัวคุณนะ คือต้องบอกว่าความรักมันยังไม่โฟลว์นะคะ ไม่โล่งไม่โปร่งสบายนะ สำหรับคนที่มีคู่หรือมีความสัมพันธ์หรือมีความรักอยู่ เอ่อ บางครั้งบางคนบางวันคนอาจจะรู้สึกว่าปล่อยผ่านไปได้แล้ว ทำใจได้แล้วนะ อีกวันหนึ่งก็กลับมาคิดมาก มาเครียด มากุ้มอีก แล้วอีกสามวันก็ดีอีก กลับมารักกันดีอีก แต่อีกสี่วันอยากจะไปกันให้ไกลๆ คือมันจะเป็นความ <laughs> ภาวะแบบนี้นะคะ เกิดขึ้น เรียกว่าความรักแบบไบโพล่านะคะ สองวันดี สี่วันเศร้า สามวันคิดมาก สี่วันปล่อยวางนะ ดังนั้นขอให้เดือนนี้ เพราะว่าในเดือนนี้หลายๆท่านจะรู้สึกว่า คือคู่ของคุณอาจจะเข้ามาควบคุมบางอย่างในชีวิตของคุณน่ะ บางคนเนี่ยอาจมาทำให้คุณรู้สึกกดดันทางกาย กดดันทางใจนะ หรือบางครั้งคนที่คุณไปผูกพันคู่ของเราเนี่ยมีภาวะแบบปันใจอ่ะ ปันใจออกห่างจากคุณนะ คือคุณรู้สึกอย่างนั้น แต่ว่าก็ยังจับไม่ได้ คันไม่ คือจับไม่ได้ คันไม่ คันไม่ตาย อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางทีรู้ รู้ รู้กันในที แต่ว่าก็หา ก็ยังไม่รู้จะเอายังไงความรักความสัมพันธ์ บางคนนะอยากจะเลิกกับคู่ก็ยังเลิกไม่ได้นะ คือบางทีเราบอกเลิกไปเนี่ย แต่เขาก็ไม่ยอมตอบสนองเรานะ เหมือนอยากจะเก็บเราไว้เอาไปเป็นตัวเลือก เก็บเอาไว้มาเป็นเหมือนกับเวลาไม่เหลือใครจะได้กลับมาหาเธอ หรือบางคู่นะ คู่ไหนที่มีการแต่งงานหรือมีการวางแผน คือคล้ายๆว่าถ้า บางคนไปไม่ได้อะอาจจะว่าเรื่องของสมบัติเรื่องของผลประโยชน์หรือแม้กระทั่งเรื่องของลูกก็มีอิทธิพลนะ โดยเฉพาะชาวราศีพฤษภที่เป็นเพศหญิงนะถ้าคุณแต่งงานแล้วแล้วคุณมีคู่นะ ตัวแปรสำคัญในชีวิตของคุณเนี่ยมีมีลูกก็คือลูกเลยล่ะที่บางครั้งที่คุณยังทนอยู่นะคือง่ายๆว่าคู่ของเราที่เรายังทนอยู่ร่วมกันอาจจะเป็นเพื่อบรรยากาศในครอบครัวเด็กๆในครอบครัวเราลูกของเราอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นลักษณะในเรื่องของแบบนี้ หลายๆท่านนะต้องบอกเดือนนี้ชาวพฤษภเนี่ยอยากเขาเรียกว่าไม่ได้อยากหรอกเรียกว่าบางทีอ่ะเราไม่มีความสุขในชีวิตคู่ของเราอ่ะหรือมีคู่เราก็อึดอัดนะเราก็อยากจะหาสีสันใหม่ๆอยากหาการเปลี่ยนแปลงอยากหาสมดุลอยากหาอะไรในชีวิตคู่ของเราอ่ะหลายๆคนอยากอยากจะเหมือนกับอยากจะมีใครอีกสักคนงอกเข้ามานะอ่าอยากจะมีกิ๊กแหละอยากจะมีความกระชุ่มกระชวยเข้ามาในชีวิตแต่บางครั้งคุณก็ยังรู้สึกไม่กล้านะไม่กล้าที่จะทำเพราะอาจจะกลัวความแตกหรืออาจจะกลัวคู่จับได้และหรือว่ากลัวจากความหึงหวงที่คู่จะกลับเข้ามา เอ่อมาทำกับคุณน่ะ หรือบางคนนะคะที่ความภาระเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อคู่รักของเราเนี่ยในเมื่อครอบครัวเรานะปัจจุบันเราไม่ได้ตอบโจทย์เราหลายๆคนก็อาจจะมีภาวะรักซ้อนนะซึ่งอาจจะเป็นมาก่อนหน้านี้แล้ว ดังนั้นเดือนนี้ต้องบอกว่าขอให้เป็นรักซ้อนแบบเงียบๆนะรู้กันอยู่สองคนนะอย่าเปิดตัวโฉงฉางในโลกกว้างนะคะเพราะว่ามันอาจจะทำความลำบากมาสู่คุณได้นะจริงๆไม่ได้สนับสนุนนะคะอันนี้เป็นการอ่านทางไพ่คือจริงๆไม่ไม่ได้สนับสนุนให้ใครมีรักซ้อนนะจริงๆแล้ว ไม่อยากให้ใครผิดศีลเลยแหละแต่บอกแล้วงานเรื่องราวของความรักออกแบบไม่ได้ดังนั้นเดือนนี้ภาวะราศีพฤษภเนี่ยอาจจะมีภาวะรักซ้อนเข้ามาโดยอาจจะผ่านมาทางตัวคุณนี่แหละค่ะนะแต่ขอให้คุณคบกันแบบเงียบๆไม่โฉงฉางนะถ้าคนไหนที่คิดที่จะมีแต่คนไหนที่ยังไม่กล้ากล้ากลัวๆเขาก็กลัวมีผลกระทบกับคู่ของเราเดี๋ยวคู่จับได้เดี๋ยวเราจะซวยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีแล้วประคองจิตของเราไปนะคะ นะคือต้องต้องเป็นเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องเป็นรักที่เราแบบเงียบๆรู้กันอยู่สองคนนะคะ คือบางครั้งเนี่ยชาวพฤษภเนี่ยนะที่มีภาวะรักซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่เนี่ยก็อยากจะชัดเจนไปเหมือนกันนะคือจริงๆอยากจะให้มันชัดเจนไปเลยอยากจะเอายังไงเอากันคือเลือกไปเลยฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่ภาวะคืออยากหาสมดุลให้กับตัวเองตัวเองจะได้มีความสุขไปไหนได้อย่างสบายๆแต่ต้องบอกเลยหลายๆท่านก็ยังเป็นอึมครึมนะไปไม่ได้เพราะว่าจะเลิกกับไอ้คนคนเดิมที่อยู่กันมานานก็เลิกไม่ได้จะไปเอาไอ้คนใหม่คนใหม่ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนแน่นอนก็ไม่รู้จะเอายังไงไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าไอ้สิ่งที่เรามีอยู่เราไม่ไม่สามารถสูญเสียไปได้ไม่สามารถทิ้งไปเพื่อไปเอาคนใหม่ได้อย่างเงี้ยมันจะเป็นภาวะแบบนี้ค่ะอึมอึมคึมคึมภาวะผวังกล้ากล้ากลัวอยู่นะ แล้วหลายหลายคนก็ยังมีภาวะไม่มั่นใจในตัวกิ๊กเอ๊ะกิ๊กจะจริงใจกับเราไหมหรืออะไรแบบนี้เพราะว่าอาจจะระยะทางที่ไม่ค่อยได้เจอกันเจอกันบางครั้งบางเวลาก็เลยทำให้เรายังไม่เกิดความมั่นใจอะค่ะดังนั้น คือเขาบอกว่าเดือนนี้ก็อึดอัดนะขอให้เราอยู่แบบปล่อยวางและมีสติมันจะได้ผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างดีนะ ทีนี้ต้องบอกว่าคนโสดคนโสดหลายๆคนเดือนนี้จะรู้สึกว่าจริงๆอยากมีคู่นะก็เหงามานานแล้วล่ะแต่มีภาวะกล้าๆกลัวๆเหมือนที่บอกนะคะดังนั้นเดือนนี้หลายๆคนก็เลยบอกว่าในๆยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็ประคองตัวไปด้วยความมีสติอยู่กับตัวเองแบบอึดอัดของเราต่อไปนะไปอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวอยู่กับพี่น้องนะถ้าเรายังไม่กล้าที่จะเปิดใจรับใครใหม่ๆเข้ามาแล้วรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยดูยังไม่ค่อยใจเพราะบางทีอ่ะมีบรรยากาศนะที่คนโสดจะพบเจอผู้คนในเดือนนี้แต่ละแต่แต่ละคนที่เข้ามาบอกเลยนะดูไม่ค่อยจริงใจกับคุณนะดูแบบว่าเอ้ยใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือบางหรือบางคนก็เหมือนกับ มีอายุที่ต่างกับเรามากเกินไปคือเด็กกว่าเราเกินไปอาจจะไม่เหมาะสมกับเราอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคุณก็เลยจะกล้าๆกลัวๆที่จะเริ่มที่จะสานสัมพันธ์จะมีความรักบางคนก็รู้สึกว่าต้องไปพัวพันกับคนที่มาจีบเราแต่เขามีคนอื่นอยู่แล้วอย่างเงี้ยดังนั้นเดือนนี้นะถ้าคุณยังกล้าๆกลัวๆหรือเจอภาวะคนที่ยังไม่ใจกับคุณเต็มร้อยเนี่ยก็ขอให้คุณค่อยๆดูไปดีกว่าค่ะอย่าเพิ่งไป อะไรอ่ะเขาเรียกว่าหาหาเรื่องใส่ตัวนะถ้ายังรู้สึกว่ายังไม่ไม่โอเคก็คบกันแบบเป็นพุ่งเป็นเพื่อนกันไปเนี่ยแหละค่ะอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งร้อนดูดูกันไปนะคะ ต้องบอกว่า ชาวพฤษภนะหลายหลายท่านเดือนนี้คุณรู้สึกว่าคุณที่คุณมีคู่อยู่คู่ของคุณเนี่ยจะเข้ามาควบคุมคุณมากเป็นพิเศษนะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายบางครั้งมาคือเหมือนที่บอกควบคุมไม่ทางกายก็ทางใจทำให้คุณรู้สึกยิ่งอึดอัดน่ะทำรู้สึกแบบอยากจะเลิกเลิกกันไปแต่เลิกไม่ได้เดือนนี้เป็นแบบนี้แน่นอนค่ะก็ต้องบอกว่าชาวพฤษภในเดือนนี้นะอึดอัดนิดหน่อยนะแต่ถ้าขอให้คุณใช้สติเป็นตัวนำสติเป็นที่ตั้งนะแล้วก็พยายามปล่อยวางนะโดยเฉพาะคนไหนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วเนี่ยก่อนจะคิดก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรนะคะคิดดีๆนะคะบวกลบคูณหารให้ถี่ถ้วนนะลองดูซิว่ามันจะมีผลอะไรไหมถ้าเราเลิกลากันไปแต่ถ้าคู่ไหนนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะสามารถเคลียร์กันได้ในเมื่อเราหมดรักกันแล้วหมดใจกันแล้วไม่มีภาระผูกพันอะไรกันมากมายเดือนนี้จริงๆสามารถนะคะสามารถหาสมดุลให้กับตัวเองได้นะปล่อยวางเลิกกันไปเคลียร์กันให้จบก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่าโดยองค์รวมต้องบอกพฤษภเดือนนี้มันยังอึมๆมึนๆนะสำหรับคนที่มีเรื่องราวของความรักเข้ามาพัวพันไม่ค่อยสว่างอ่ะบางครั้งมันเหมือนกับไม่ค่อยชัดเจนบางครั้งคุณก็จะรู้สึกว่าเราระแวงคู่เราด้วยเอ๊ะเขาปันใจไปให้คนอื่นไหมเพราะทำไมมันไม่ค่อยมีเวลาให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีภาวะแบบนี้เข้ามาตลอดละค่ะดังนั้นเดือนนี้แนะนำอย่างเดียวนะใช้สตินะถ้ารู้สึกเครียดเบื่อไปทำอย่างอื่นนะไปออกกำลังกายไปหาเพื่อนไปหากิจกรรมส่วนตัวไปอยู่กับ พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยอย่าเอาจิตไปอยู่ตรงนี้มากๆนะคะดึงจิตไปทำเรื่องอื่นคุณจะได้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างมีความสุขนะคะ ทีนี้ไพ่ออราเคิลความรักนะคะใบแรกได้ทำการตั้งจิตอธิษฐานจิตเลือกไว้แล้วไพ่ใบแรก Children นะคะใบที่สอง Let go of control issue ใบที่สาม You deserve love ต้องบอกว่า Let go of control issue นะคะคุณจะรู้สึกว่าคุณจะถูกควบคุมจากคนที่เขาไม่ค่อยใจให้กับคุณหรือคุณรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยโดนโดน control โดยโดยคู่ของคุณนะคะเช่นเขาอาจจะเอาเปรียบคุณทางด้านกายใจหรือบางครั้งมีความรู้สึกไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันเขาหึงหวงเรามากเกินไปหรือบางครั้งเขาอาจจะรู้สึกเหมือนเขาปันใจไปให้คนอื่นแต่อยากจะเก็บคุณไว้ไม่ยอมให้ความชัดเจนกับคุณสักทีนะคะ You deserve love ก็คือ จริงๆต้องบอกว่าคุณนะนะเป็นคนที่เหมาะสมที่จะมีความรักที่ดีๆนะคะไม่ว่าใครก่อนหน้านี้จะเคยผิดหวังอะไรมานะถ้าคุณไม่ปิดตัวเองนะคะคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองความรักดีๆต้องมีสู่คุณนะดังนั้นถ้าคุณคนไหนเลิกกับคู่ไปแล้วนะรู้สึกว่ากำลังมองหาความรักอยู่ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองก่อนนะรับรองความรักดีๆต้องมาสู่คุณแน่นอนค่ะ Children นะคะอันนี้สำคัญมากมันสอดคล้องในเดือนนี้เลยเพราะว่าหลายๆคนนะอยู่กันเพื่อลูกนะคะทนไปเพื่อลูกประคับประคองเพื่อให้ลูกเราเติบโตมาด้วยความสุขอ่ะเป็นประมาณอย่างนั้นเลยนะ คือต้องบอกเด็กๆของคุณมีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ก็ขอจบการพยากรณ์นะคะเรื่องราวของความรักของชาวพฤษภประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพียงเท่านี้นะคะยังไงเหมือนที่เก๋บอกนะถ้าคุณรู้สึกชมแล้วเครียดเกินไปขอให้คุณปล่อยผ่านนะคะแต่ว่าแต่ถ้าคุณรู้สึกสงสัยอยากจะดูส่วนตัวก็ขอให้ติดต่อมาใน Line id ที่ที่เก๋ให้ไว้นะคะเพราะว่าในเรื่องราวของความรักอันนี้อาจจะต้องมีการเจาะลึกรายละเอียดของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะยังไงก็ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการติดตามสำหรับท่านที่มาดูใหม่นะคะรบกวนกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดเลิฟกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะสวัสดีค่ะ